บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาพบกับครอบครัวเพียรมานะนะคะเขาได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลดมอสของบริษัทสตาร์ซันไชน์กันเกือบทุกตัวเลยนะคะเขาทานแล้วดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะถือเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมฮัจญีมุฮัมมัดซอเซวีนะครับ
สลามุอะลัยกุม จูเซียมาแนะนำให้ ทานเน็ตมอดก็รู้สึกว่าดีขึ้น มีความดันและหัวใจ
ค่ะ
กินทุกวันก็มีความสบายขึ้นตื่นนอนมาก็ สบาย
เวลาที่ทานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างไรคะ
หลังจากที่เราตื่นนอนมาตอนเช้าเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า ระบบ ในร่างกายของเราเนี่ย มีการขับถ่ายได้ดีขึ้น
อืมฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ทานทุกวัน
อืม
เมื่อทานทุกวันแล้วนี่ประมาณ เดือนเดียวผมต้องไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า จากที่มีไตรกลีเซอไรด์ที่มีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่สูง
ค่ะ
แล้วก็ความดัน
อืม
ต่างๆพวกนี้ หมอทางผลการตรวจสอบของทางการแพทย์เป็นออกมาว่าของผมปกติ
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์เลยค่ะ
ซึ่งทำให้ ก็มีความชื่นใจขึ้นมานะครับ
เมื่อโตย่าทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลดมอสของเราตัวเนี้ยนะคะแล้วก็ซันคอลัสกาตัวนี้โตย่ามีอาการที่ดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวโตย่าช่วยบอกด้วยนะคะ
ดีขึ้น ก็สบายดี
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็
หัวใจสบาย
โล่งหัวใจสบาย
หลับลึกใช่ไหมคะ
หลับลึก
แล้วก็ทานซันคอลัสกาแล้วหัวเข่ามันเดินดีขึ้น
เดินดีขึ้นเดินไปได้สุดซอย
สุญูดแล้วมันไม่ดังก๊อบแก๊บ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะโตย่าจะเดินประจำเลยท้ายซอยหัวซอยค่ะ ค่ะแล้วโตย่าได้ทานดีท็อกไหมคะ
ก็ทาน
คือล้างลำไส้ก่อนนะคะเป็นตัวแรกค่ะ แล้วก็นมัสมีอะไรจะฝากไหมคะสำหรับที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลดมอสซันคอลัสกาแล้วก็ดีท็อกแล้วก็กาแฟค่ะให้นมัสแนะนำด้วย
จากที่ผมได้ รับประทานมานะครับก็มีอาการสุขภาพดีขึ้น มีอารมณ์แจ่มใสขึ้นไม่หงุดหงิดง่ายจากที่แต่ก่อนนี้มันก็เวลามีความดันมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
คนเริ่มมีอายุจะมีอาการหงุดหงิดมากนะครับ
ค่ะแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อก็รู้สึกว่าผิวมันเต่งตึงขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็เราทั้งสี่คนต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะคะต้องกล่าวคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์